เวลาไม่มีฟัน กินอะไรก็ไม่อร่อย ทำให้ไม่มีความสุข จิตใจก็ไม่สบาย ร่างกายก็ไม่แข็งแรง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังกล่าวข้างต้น เป็นส่วนหนึ่งที่ศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธ ผู้อำนวยการหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้นำมาถ่ายทอดในการประชุมผู้แทนทันตบุคลากรทั่วประเทศ และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อระดมความคิดเห็นในการแก้ปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งจัดโดยกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลจากการประชุมได้นำมาสู่โครงการฟันเทียมพระราชทาน เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน
โครงการฟันเทียมพระราชทานเป็นความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆหน่วยงานเพื่อให้ผู้สูงอายุในในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีฟันเทียมไว้ใช้งาน จุดเด่นของโครงการนี้คือการทำฟันเทียมให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา ห้า วัน ซึ่งฟันเทียมที่ได้นี้จะมีมาตรฐานเช่นเดียวกับฟันเทียมที่ทำในระบบของโรงพยาบาล ซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง เดือน ในการนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่เคยทำงานมาทั้งการออกฟันเทียมพระราชทานที่จังหวัดกระบี่สตูลทำให้เรามีประสบการณ์ทางด้านฟันเทียมในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ทั้งนี้ทีมงานจะทำงานทั้งเวลากลางวันและกลางคืน โดยช่วงเวลากลางวันจะจะทำงานทางด้านคลินิก ส่วนกลางคืนจะทำงานทางด้านแลบ ตลอดระยะเวลาทั้ง ห้า วันนี้ ทีมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้งานประสบความสำเร็จ โครงการนี้สำเร็จลงได้ต้องขอขอบคุณคณาจารย์ภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์ ศิษย์เก่าสาขาทันตกรรมประดิษฐ์ มอ ทันตแพทย์ทั่วไป เจ้าหน้าที่ห้องแลบ เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยงาน ทั้งจากโรงพยาบาลทันตกรรม กรมอนามัย และก็สอบต.ที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ
เพื่อช่วยผู้สูงอายุ ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประกอบด้วยนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ให้สามารถเข้าถึงการบริการทางทันตกรรม โดยเฉพาะการทำฟันเทียมให้ดียิ่งขึ้น คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หน่วยทันตกรรมพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ได้ร่วมกันให้บริการทำฟันเทียมให้กับผู้สูงอายุ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ
ป้าไม่เคยได้ใส่ฟันปลอม คนมันฐานะมันลำบากใช่ไหมเราใส่ฟันปลอมมามันหลายตังค์แต่นี้ป้าก็ว่าดีใจที่ในหลวงก็พระราชทานฟันปลอมให้ป้า ได้กินผักกินหญ้าที่บ้าก็บอกว่าคนแก่ๆกินผักกินหญ้าดีมากใช่ไหม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทานฟันเทียมมาให้ทำให้ประชาชนทุกคนนะคะเกิดความประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์มากเลยค่ะ
พระราชทานนี่มาช่วยเหลือประชาชนนะ ก็วันนี้ประชาชนก็ดีใจมากครับ
ครับจริงๆแล้วในส่วนของกรมอนามัยซึ่งเป็นหน่วยงานประสานงานในโครงการฟันเทียมพระราชทาน และการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รู้สึกดีใจนะครับที่ผู้สูงอายุต่างๆในสี่จังหวัดชายแดนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วก็ได้การใส่ฟันโดยหน่วยทันตกรรมพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคณะทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีการร่วมมือกันระหว่างกรมอนามัย หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ทางสอบต.แล้วก็สี่จังหวัดชายแดนทำให้ผู้สูงอายุซึ่งยังมีปัญหาโรคในช่องปากเนี่ยยังอีกเยอะเลยนะครับได้รับการเยียวยาแล้วก็แก้ไขทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเคี้ยวอาหารได้มีสุขภาพช่องปากดี ทำให้มีคุณภาพชีวิตเนี่ยสามารถ มีความสุขแล้วก็สามารถเข้าสู่สังคมต่างๆเนี่ยได้อย่างดี
สุขภาพในช่องปาก มีความสัมพันธ์ต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย ตั้งแต่การเคี้ยว การกัด การกลืน การยิ้ม และการหัวเราะ ความสามารถในการเคี้ยวอาหารลดลง ทำให้ขาดสารอาหาร และยังส่งผลด้านจิตใจ ภาพลักษณ์ ทำให้ผู้ป่วยขาดความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตที่แย่ลง นับเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้ง ที่พวกเราทุกฝ่ายทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการสนองพระราชดำรัสอีกครั้งหนึ่ง รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ตลอดจนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ย่อมนำมาซึ่งความสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ที่จะพร้อมใจกันมุ่งมั่นปฏิบัติงาน โดยยึดถือและปฏิบัติตามแนวพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตาเป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ